คู่รักหลายคนพยายามพูดในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าถูก โดยไม่สนใจความเจ็บปวดของฝ่ายตรงข้าม นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้หลาย ๆ คู่ทะเลาะกันครับ เราไม่จำเป็นต้องเป็นฝ่ายถูกครับ ชนะคู่รักของเราไปแล้วก็ไม่ได้อะไรครับ อย่างที่คุณเดลคาร์เนกี้ผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์เคยบอกเอาไว้ว่า อย่าตำหนิติเตียนคู่รักของเราครับ ถ้าหากคู่รักของเราทำผิดพลาดใจเย็นครับ พร้อมที่จะให้อภัยเขา คุยกับเขาอย่างให้เกียรติ อย่าลืมสิ่งนี้ครับว่า คู่รักที่ดีเราต้องสนับสนุนเขาและเป็นทีมเดียวกับเขา ฉะนั้นคนในทีมเดียวกันทำผิดพลาดครับ มาหาทางร่วมกันที่จะแก้ไขให้คู่รักของเราหรือทีมของเราเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้น ไม่ใช่ตำหนิติเตียนแล้วปล่อยให้เขาไปแก้ไขตัวเอง เสมือนว่าเราเป็นคนละฝ่ายกัน ถึงแม้เราจะรู้สึกดีว่าเราเป็นฝ่ายถูก แต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะกลับมาทุกข์อยู่ดี ที่ความสัมพันธ์คุณแย่ลงและพังทลายลง ฉะนั้นให้โอกาสเขาเป็นคนที่ดีขึ้น เหมือนอย่างที่เราให้โอกาสตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นเช่นกัน หากเราทำผิดพลาด เราก็ต้องการโอกาสจากคนอื่น หรือคู่รักของเราที่พร้อมจะให้อภัยเราเป็นคนที่ดีขึ้นเหมือนกัน ไม่ใช่คอยยึดแต่ว่าตัวเองต้องเป็นฝ่ายถูก แล้วครอบครัวของตัวเองก็ค่อยๆ พังทลายลง และสุดท้ายอยากจะฝากไว้อีกข้อหนึ่งครับ อย่าคิดว่าการทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติของคู่รักนะครับ คู่รักที่ดีหลาย ๆ คู่ไม่เคยทะเลาะกันเลย หรือทะเลาะกันน้อยมากๆนะครับ เอาเวลาที่ทะเลาะกันมาคุยเรื่องดีๆ เรื่องที่มันสร้างสรรค์ เรื่องที่มันให้ความสุขซึ่งกันและกันจะดีกว่านะครับ สุดท้ายนี้หากเพื่อนๆชอบคลิปความรู้เกี่ยวกับด้านความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น ก็กดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย